สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูจริยาเขตคามหรือครูตั๊กอีกแล้วนะคะ กับรายวิชานาฏศิลป์ วันนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมืองกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ความหมายของการเคลื่อนไหวประกอบจังหวะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะหมายถึง การแสดงออกโดยการเคลื่อนไหวกริยาท่าทางต่างๆ ตามจังหวะเพลงเพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงกันค่ะ การเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะพื้นเมือง ฟ้อนเงี้ยว เป็นการฟ้อนที่มีจังหวะสนุกสนานของชาวไทยภูเขา เรียกว่าไทยใหญ่ หรือเรียกว่าเงี้ยว เป็นจังหวะพื้นฐานทางนาฏศิลป์ ใช้ฝึกการเคลื่อนไหวร่างกาย การแต่งกายจะแต่งกายแบบชาวเขาค่ะ เครื่องดนตรีประกอบจังหวะฟ้อนเงี้ยว ประกอบด้วย โมง ฉาบ และกลองค่ะ จังหวะฟ้อนเงี้ยว มง แซะ มงแซะ แซะมง ตะลุมตุมมง มง แซะ มงแซะ แซะมง ตะลุมตุมมง เซิ้งกระติบ มีที่มาจากที่ชาวอีสานนิยมนำกระติบข้าว ซึ่งเป็นเครื่องสานที่มีรูปทรงกลม มีสายสะพายเพื่อนำติดตัวไปด้วย โดยนิยมใช้ใส่ข้าวเหนียว การเซิ้งกระติบจึงมีท่ารำประกอบจังหวะ ที่แสดงถึงความเป็นอยู่ของคนภาคอีสาน เช่น ท่าเดิน สะพายกระติบข้าว ท่าหยิบข้าวเหนียว ท่าปั้นข้าวเหนียว ท่าเช็ดมือ นำมาทำเป็นท่ารำประกอบจังหวะให้ดูสวยงามค่ะนักเรียน จังหวะเซิ้งกระติบ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ ปะเท่งปะเท่งปะเท่งปะ วิธีปฏิบัติท่าประกอบจังหวะพื้นเมืองเซิ้งกระติบ ท่าที่หนึ่ง การย่ำเท้าจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ให้ฝึกยืนด้วยปลายเท้าแล้วยกเท้าขึ้นลง ตามจังหวะเซิ้งกระติบข้าว พร้อมทั้งแกว่งแขนเล็กน้อยไปตามจังหวะ ศีรษะเอียงตามเท้าที่ยก ข้อสำคัญนะคะ ต้องยกส้นเท้าขึ้นตลอด เพราะพื้นดินในนาข้าวค่อนข้างร้อนค่ะ ท่าที่สอง การสลัดนิ้วมือทั้งสองข้าง โยกตัวตามจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ให้ฝึกยืนกำมือ แล้วปล่อย โดยสลัดมือทั้งสองข้าง พร้อมทั้งโยกลำตัวไปตามจังหวะ และเอียงศีรษะไปทางด้านเดียวกันกับที่มือสลัดไปนะคะ ท่าที่สาม การยักสะโพกตามจังหวะเซิ้งกระติบข้าว ยักสะโพกไปด้านขวา พร้อมกับนำมือทั้งสองหงายขึ้น สะบัดมือขึ้นลง พร้อมทั้งยักสะโพกไปตามจังหวะสลับซ้ายขวาค่ะ การเคลื่อนไหวประกอบจังหวะพื้นเมือง เซิ้งกระติบ นักเรียนมาลองปฏิบัติท่าเซิ้งกระติบพร้อมๆกันเลยนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำการบ้านนะคะ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติท่าเซิ้งกระติบ ให้คล่องแล้วอัดคลิปวิดีโอส่งครูที่กลุ่มไลน์ส่งงานวิชานาฏศิลป์ อย่าลืมบอกชื่อนามสกุลชั้นเรียนให้ชัดเจนนะคะ และพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ